สวัสดีค่ะ GND 16 ชรินดา ปวนาหมวยค่ะ เป็นคนเซ็กซี่ไหมอ๋อก็ค่อนข้างจะเซ็กซี่นิดนึงนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็จะบอกว่าเซ็กซี่ หนุ่มๆในสเปคของหมวยอะค่ะ ก็ เป็นคนน่ารักขี้เล่นอย่างเงี้ย แบบ อาจจะดูแบบแบดๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็เป็น ไม่ขี้เก๊กอะแล้วก็ ง่ายๆ สบายๆ ขาวๆ ตี๋ๆ สูงสูงกว่าเราค่ะ แล้วก็แบบหุ่นดีอย่างเงี้ย มีกล้ามนิดนึงก็ดี ตอนนอนนะคะ ชอบ ชุดนอนประมาณไหนก็ออกแนวแบบเป็นเดรสสบายๆ ผ้าลื่นๆ เงาๆ หรือไม่ก็เป็นแบบซีทรูอะไรเงี้ยใส่เดี่ยว ก็เวลานอนก็เหมือนแบบ แอบเซ็กซี่ป่ะ ชุดนอนไม่ได้นอนอะไรเงี้ย ถ้าจะออกเดทกับ หนุ่มๆนะคะ น่าจะคิดว่าอยากไปแบบ ริมทะเลอะ สถานที่โรแมนติกโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นแบบริมชายหาดเก๋ๆกับร้านอาหารแบบ หวานๆโรแมนติกโรแมนติกอะค่ะ สำหรับชุดไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบว่าสายเดี่ยวสบายๆเย็นๆเกงขาสั้น แล้วก็แบบอาจจะผ่าหลังอะไรเงี้ยเว้าหน้านิดหน่อยค่ะ
Higher than a motherfucker.
หมวยเป็นคนเจ้าชู้ไหมเหรอคะก็ คิดว่าไม่นะคะ เพราะว่าเป็นคนแบบรักเดียวใจเดียวอะค่ะ คนเดียวอะไรเงี้ย รักแฟนไม่นอกใจแฟนด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับเข้ามาในรอบ 20 คนนี้ ก็รู้สึกแบบว่าดีใจอะเฮ้ยคือผู้เข้าประกวดจากสาวๆทั่วประเทศอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ ดีใจที่ได้เข้ามาถึงรอบนี้อะค่ะ แล้วก็ หวังว่าน่าจะเข้าไปในถึง 10 คนนะคะ
Higher than a motherfucker.
Higher than the motherfucker.
สำหรับใครที่ติดตามและชื่นชอบหมวยอยู่นะคะ ฝากโหวตให้ด้วยนะคะ ดอกจัน 481 ดอกจัน 8 ดอกจัน 16 แล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ ฝากโหวตให้ด้วยนะคะ